สวัสดีครับ สวัสดีนะฮะ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสำหรับในที่ในผู้ที่จะโชคดีนะครับถูกหวยนะครับฮานอยเนาะอ่านะครับก็เมื่อวานนี้นะฮะก็ถูกก็โชคดีกันไปนะครับสำหรับในที่ในหวยลาวนะอ่าวิ่งรูดฟันตัวเดียวนะครับในที่ได้แปดนะฮะแล้วก็นี่เจาะเจ็ดเจ็ดด้วยนะครับเราคิดว่ามันน่าจะมาเบิ้ลนะเสียดายไม่ได้จับไปให้นะครับแปดเก้าเนาะไม่งั้นอาจจะเข้าบนล่างนะครับอ่ะว่ารัฐบาลนะครับ ลงให้แล้วเนาะทักถามแอดมินได้เลยนะครับสำหรับในรัฐบาลนะอ่าเลข พรุ่งนี้นะรัฐบาลนะครับใครยังไม่ได้ก็ทักถามแอดมินนะฮะก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะฮะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะฮะมาดูผลของเมื่อวานนี้กันก่อนเลยนะครับเนาะแนวผลของ นะฮะลาวสตาร์นะครับออกไปที่ในเจ็ด เจ็ดห้าหกสองเจ็ดนะครับก็ไม่เข้านะให้ไปแปดมาเจ็ด นะครับได้แค่รางวัลข้างเคียงนะครับส่วนในฮานอยพิเศษนะฮะออกไปที่ในศูนย์ ห้าหนึ่งนะแล้วก็ศูนย์เจ็ดนะครับวิ่งรูดฟันหนึ่งนะฮะเข้าหนึ่งแล้วก็หนึ่งห้าห้าหนึ่ง อ่ะยินดีด้วยเนาะใครนำชุดเด่นหนึ่งไปจับนะครับส่วนในที่ในฮานอยปกตินะครับปกติออกไปในที่ในห้า สองศูนย์เนาะแล้วก็หนึ่งสามนะอ่ะเข้าเลขเด่นหนึ่งสามเลย นะครับแล้วก็เจาะหนึ่งสาม อืมซ้ำกันเลยนะเนี่ย <laughs> เนาะหนึ่งสามสามหนึ่งนะเมื่อวานนี้เขียนให้ ต่อไปนะครับก็จะเป็นนะฮะในที่ใน วี ไอ พี เนาะ วี ไอ พี ออกไปในที่ในสี่ สามหกเนาะแล้วก็เจ็ดเจ็ดเข้าแค่เด่นเจ็ดเนาะ เสียดายไม่ได้จับไปให้เจ็ดเจ็ดเนาะอืมนะฮะก็เจ็ดเจ็ดก็ไปออกในเออออกเหมือนกันกับในลาวสตาร์ด้วยเนาะนะฮะ ส่วนในน้อยรวมนะครับน้อยรวมสามกับสี่เมื่อวานนี้นะฮะก็ สามหกสามหนึ่งอ่ะก็ไป สามหนึ่งเนาะเข้าฮานอยปกติ นี่ฮะสี่ก็ไม่มีนะครับตัดตรงนี้เข้าไหม เจ็ดสามสามแปดอ่ะไม่มีนะก็เข้าฮานอยปกติ นะครับเนาะอ่ะนี่ก็จะเป็นผลของเมื่อวานนี้นะครับมาดูแนวทางของในวันนี้ละกันนะครับเนาะก็แนวทางแรกนะครับเป็นลาวสตาร์ เมื่อวานนี้ใครไม่ถูกวันนี้ก็ขอให้ถูกแล้วกันนะครับเนาะ ลาวสตาร์ วันนี้นี่จะให้ไปนะครับก็จะเป็นในที่ในเด่น เจ็ดเนาะแล้วก็ในเด่นแปดนะครับ จับคู่นะฮะก็จะเป็นในที่ในเจ็ดหก ถ้าถามว่าตัวเดียวนี่ชอบตัวไหนนะอ่าเจ็ดนะคิดว่าเจ็ดน่าจะมาอีกเนาะวันนี้ ก็เมื่อวานนี้ให้ไปปาดนะไม่มามันอาจจะมาย้อนออกทีหลังก็ได้ นะครับส่วนในอีกชุดหนึ่งนะฮะสลับในที่ในเด่นเจ็ดเนาะก็จะเป็นในที่ อ่าในชุดเด่นแปดนะฮะขออภัย ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะฮะสำหรับในลาวสตาร์เนาะนะฮะส่วนในที่ในสามตัวนะครับ สามชุดเนาะอ่ะสามตัวสามชุดนะติดไว้แล้วกันติดไว้น้อยๆนะฮะพอได้ลุ้นนะไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในที่ในฮานอยพิเศษนะฮะ พิเศษเมื่อวานนี้นะครับเข้าไปในห้าหนึ่งหนึ่งห้าเป็นตัวกลับนะแต่ก็ไม่ได้เป็นตัวที่ผมเน้นให้เลยนะสำหรับ เอฟ ซี ตัวยง แปดเก้าวันนี้นะฮะ นั่นแหละใครอยากได้น้อยๆเน้นๆสายด่วนฮานอยเนาะข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะที่ปักหมุดไว้ให้เข้าไปรับรัฐบาลกันได้นะฮะทักถามแอดมินกันได้เลยเลยนะครับ ขอรัฐบาลนะครับใจดวงเฮงนะฮะ นี่เด่นปาดนะฮะ เราออกเบิ้ลนี่หวยไทยสีบ่ออกเบิ้ลบ่เนาะนะครับเนาะเนาะ ต่อไปในเครดิตเด่นเก้านะฮะ ก็ขอให้โชคดีแล้วกันนะครับสำหรับในนะฮะฮานอยพิเศษเด่นเก้าแล้วก็ในเด่นแปดนะส่วนในที่ในสามตัวนะครับ สามชุดนะอ่าสามตัวสามชุดนะฮะติดไว้ในการติดไว้น้อยๆนะครับพอได้ลุ้นนะครับก็ไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัวนี้ก็เป็นได้นะครับสำหรับใน วันนี้นะครับเนาะอ่ะเฮงๆปังๆมันมาแล้วกันนะครับต่อไปนะฮะฮานอยปกติ นะเมื่อวานนี้เข้านะฮะก็เข้าแล้วเข้าอีกเนาะ <laughs> เพราะว่าให้ไปซ้ำกันนะหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับเนาะ บางท่านก็โอ้ซ้ำกันสื่อตัวเดียวนี่แหละนะฮะก็ถูกไปนะฮะ ในสี่กับสามนะวันนี้นะครับ เล่นสี่เด้อ เด่นสามนะครับ ก็อาจจะออกเลขเดิมก็ได้เนาะนี่อาจจะออกสามหนึ่งนะเหมือนเมื่อวานนี้ก็ได้นะครับ เพราะว่าเลขวันหยุดเนี่ยนะครับ วันหยุดวันเสาร์อาทิตย์มักออกแปลกๆนะไม่เบิ้ลก็หามหรือไม่อาจจะออกเลขเดิมก็ได้นะคิดอะไรไม่ออกก็ซื้อหนึ่งสามตัวเก้านี่แหละนะครับ สามตัวเนาะ สามชุดนะฮะติดไว้ในกันนะครับติดไว้น้อยๆเนาะพอได้ลุ้นนะครับไม่แน่ก็อาจจะโชคดีนะฮะถูกสามตัว ก็เป็นได้นะครับต่อไปเป็น วี ไอ พี นะฮะก็ถ้าไม่ออกเลขเบิ้ลนี่เมื่อวานนี้ก็เข้าสามน้อยไปแล้วเนาะเสียดายนะครับวันนี้ให้ไปในสามกับห้าแล้วกัน ในเด่นสามนะครับ นั่นสามแปดก็ซ้ำอีกแล้วอ๋อ ซ้ำสามแปดเอาเอาเลขเก้าเลยแหละมาให้ เขียนสามแปดซ้ำกัน อ่ะอาจจะออกสามหกก็ได้นะครับก็ในเด่นสามนะครับ ส่วนในเด่นห้าเนาะ สามแปดกับห้าแปดโอ้ห้าแปดมันก็ต้องซ้ำเนาะ อ่ะ ห้าห้าเอา ซ้ำกันสองตัวแล้วเนี่ย ห้าแปดกับสามแปดห้าห้าห้าเก้าแล้วก็ห้าศูนย์นะครับ อ่ะนี่เลยนะสำหรับใน วี ไอ พี นะครับส่วนในที่ในสามตัวนะครับก็จะเป็นในที่ ในชุดเต็มๆเนาะอันนี้เป็นชุดเต็มๆเด้อใครอยากได้น้อยๆชุดก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างนะที่ปักหมุดไว้ให้ตัวภาษาอังกฤษนั่นแหละนะใครมีบ้านเขียวก็เข้าไปรับกันได้นะฮะเข้าฟรีนะครับเนาะ น้อยยวมน้อยยวมนะฮะวันนี้ให้ไปที่ใน สามกับสี่ เมื่อวานนี้ก็สามกับสี่นะวันนี้ก็เอาเอาตัวเก้านี่แหละ สำหรับในเด่นสามเด้อนะฮะ ส่วนในอีกชุดหนึ่งในเด่นสี่นะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับในนอยรวมแล้วกันนะส่วนในที่ในสามตัวชุดเดียวเท่านั้นนะครับ อย่าลืมนำไปตัดด้วยนะหรือไปจับกับลาวสตาร์ก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็นแนวทางของในวันนี้นะครับอ่ะอย่าลืมแล้วกันเนาะวันไหนถ้าลาวสตาร์เข้านี่ ฮานอยมักจะไม่เข้านะครับเนาะ วันที่สิบห้านะฮะพฤศจิกายนนะวันนี้ถูกหวยฮานอยนะพรุ่งนี้ขอให้ถูกหวยรัฐบาลแล้วกันนะครับใครอยากได้รัฐบาลน้อยๆเน้นๆก็ข้อความสีฟ้าข้างล่างเลยนะเข้าไปรับแนวทางกันได้นะก็ขอให้ทุกๆท่านโชคดีแล้วกันนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ